สวัสดีจ้า สวัสดีสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุกเลิฟทุกไลค์เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างงวดประจำของวันที่7เดือน10 2564มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่7เดือน10ก็มาเบิ่งผลสรุปแนวทางลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างของวันที่4เดือน10กันก่อนนะจ๊ะเนาะว่าน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะ สำหรับวันที่4น้องจอยให้เด่นอยู่ที่5วิ่งรูดอยู่ที่8แล้วก็1นะจ๊ะเนาะ ผลสรุป เลข6ตัวออก7 3 3 8 2 2โอ้โหเบิ้ลเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า2ตัวล่างชุด6ตัว7 3 2ตัวล่างชุด4ตัว3 8 3ตัวบน8 2 2จ้ะ น้องจอยให้เด่น5เนาะน้องจอยหลุดไปจะหารถือว่าบ่มาเนาะจ้ะเนาะส่วนน้องจอยให้วิ่ง1วิ่ง1กับบ่มาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า2ตัวล่าง38อยู่ในชุด4ตัวน้องจอยเข้าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า83จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเข้าตัวกลับ2ตัวล่างอยู่ในชุด4ตัว38จ้ะ แล้วก็มาเข้าวิ่งรูด8เนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูด8มาจ้า2ตัวล่างชุด6ตัวน้องจอยกระลุดไปเนาะจ้ะเนาะ3ตัวน้องจอยกระลุดไปเนาะจ้ะน้องจอยเข่าแค่2ตัวล่างชุด4ตัว น้องจอยเข้าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะอยู่ในชุดกันจ้ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับแล้วก็มาเข้าวิ่งรูด8จ้ะขอแสดงความยินดีกับพี่ๆผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างจ้าแนวทางลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างงวดประจำของวันที่7เดือน10 2564แต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางกับอาจสีมีเข่าไม่รุดนะจะนอกพี่น้องจ้าปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับวันที่7เดือน10น้องจอยจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ เด่น3จ้ะ วิ่ง รูดอยู่ที่0แล้วก็6จ้ะ เด่น3วิ่งรูด0 6ตัวเจาะเนาะตัวเจาะก็จะมี30 32 34 36 01 04 06 07จ้า6ก็จะมี62 65 68 69จ้าชุดกัน 31 02 64 51จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นอยู่ในชุดกันก็จะมี51จ้ะ แล้วก็06 68 32อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นจ้ะแนวทางก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะมีโชคมีชัยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้ะสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า